เริ่ม เริ่ม เริ่มไหม เริ่มลุก รับดิ <laughs> รับเสย อุ้ยซื่อซื่อซื่อ อุ้ยตื่นมาแล้วซื่อ โอ้ยเนาะ เพิ่งตื่นบ่ โอ้ยเพิ่งซื่อซื่อมานี่เนาะมา เริ่ม เริ่มไหม โอ้โหน้องเพิ่งตื่นเนาะครับผมมาปลุกมาปลุก ตื่นสวยโพด โอ้โห ยังอยากนอนอยู่เนาะ ยังง่วงอยู่บ่ ตรงนั้นก็เริ่มบวมแล้วนะครับผมพี่ปื้มเป็นเหมือนน้องเลย น้องคำคูณเลย เอายังซื่ออยู่นะครับผม ยังซื่ออยู่เพิ่งลุกเพิ่งตื่นเนาะก็ยังมึนๆอยู่เนาะ หลับเฉย โอ้ย ยืนก็หลับโอ้ย เอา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  เอาเห็นยังเอา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ฝนตกตอนเช้านะครับผม อ่า ก็มามาเจอเนาะมาพบมาถึงปุ๊บเห็นพี่ปื้มนอนหลับเลยนะครับผม สงสัย สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนบ่ หรืออยากนอนตื่นสวยบ้าง อ๋อก็ธรรมดานะครับผม น้องอ้วนเนาะน้องก็เลยตื่นสาย นอนดีนะครับผมนอนดีนอนบ่อยเนาะ น้องก็เลยอ้วนขนาดนี้นะครับผม หลับอีกแล้วทุกคนพี่ปื้มเขาหลับอีกแล้ว อ่ะไปดูน้องบ้างเนาะ ใช่ สวัสดีค่ะกันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีก่อนเร็ว จ้า อ้าว วันนี้ก็มาเจอพี่ปื้มนอนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรถ่ายเนาะก็เลยถ่ายคลิปพี่ปื้มนอนซะเลย นะครับผม ให้อ่า พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆได้ดูเนาะ นะครับผม อันนี้ก็นอนยังนี่ อันนี้เหมือนจะไม่ได้นอนมั้งนี่ อืมดูแววตา มิวมิว อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผม เออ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 ชื่นชื่น สำหรับวันนี้นะครับผม พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เอายืนหลับอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย นอนอย่างไรนอนคักนอนเน่แท้ อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่อ่ะคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องคำคูณ Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ